ฮอดในบ้านนะพี่น้อง สามตัวนี่แหละ ผมกำลังว่าจะฟักครับ เฮ็ดลาบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมคั่วกัน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาตกปลาอยู่สระนาเจ้าของครับ เหยื่อไส้เดือน ตอนนี้ได้ปลาตะเพียนสองตัวแล้วครับ ผมก็กลับมาจากไปต่อนก บ่ได้ มันฮอดบ่เข้ามาใกล้ผม พอดีกลับมา มาเห็นพรอยู่สระน้ำครับ ตกปลาตะเพียนว่าซั่น พอดีมาหันเห็นได้ตัวที่สองแล้ว นี่ครับ บรรยากาศอยู่นา มาหันผมนี่แหละ ผมพายปืนไปต่อนกตุ่ม มันฮ้องใส่อยู่สองตัว แต่ว่ามันบ่มาใกล้ผมเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง 4 โมง 5 โมงแลงครับ มื้อเช้าฝนตกแฮงอยู่ในบ้านผม ข้าวกำลังงาม ข้าวไฮ่นี่เพิ่นดำเอา จับกล้องเขาฮอดปลาฮอดบ่กินเบ็ดบ่บาดนี้ หันว่าเขาก็มาคราวเดียวได้สองตัวเพิ่นว่า หรือเบิดแล้วบ่จัก โอ้ ติดปลาตอง คันไม้ไผ่ธรรมดานี่นะครับ ปลาตะเพียนปล่อยครับ พ่อกับแม่เพิ่นปล่อยไป ต้นยูคาครับ กำลังพอได้ขายแล้ว แต่ว่าเพิ่นหันแพงอยู่ พ่อก็ได้ เพราะว่าแพงเอาไว้เอง เพิ่นว่าสิไปเฮ็ดหยังเด้ จักใส่ปีแล้วเขาเจ้ามาขอซื้อว่าซั่น แถวนี้จากนี่ไปจนฮอดในบ้านนี่ มีอยู่หน้าท่งนี่นะครับ กกยูคาต้นใหญ่ พอทางอื่นเขาเจ้าขายต้นมันส่ำพอดีขายเนาะ อันนี้เพิ่นละพุ้นน่ะ ต้นยูคาจั่งใดจั่งปล่อยมันใหญ่คักแท้ จักเพิ่นจะไปเฮ็ดเสาอิหยังเพิ่นว่าพุ้น แล้วต้นนี้ใหญ่ครับ เรียงกันสับลาบอยู่ อยู่คู่น้องสาเพิ่น ต้นงามอีหลีเลยครับ คันเอาไว้ดนก็งามอีหลีเนาะ ต้นยูคาผมก็ว่าแม่นมันจะ เห็นแต่เขาเจ้าตัดแต่ต้นพอดีส่ำลำบ่ไปขายประมาณจั่งซี้ เห็นคนมาเอา ก็ว่าแม่นเขาเจ้าเอาแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นแพงไปเท่าใดปีแล้วบางทีละ ปลาย่านกล้องบ่พ่อน คือไฟจวดจวดคือจะเห็น เอาเลย มา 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 ว้า ฮ่า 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 หลุดซ้ำ <laughs> มันเหวี่ยงมาแล้วมันเหวี่ยงกลับไปนะครับ โซฟา โอ้ย หลุด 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 หลุบแค่นี้หลุบ จับกล้องมาถ่ายแต้มแรกก็บ่ทันมีครับ หลุดซ้ำบางหัน ก้าวขวมมันติล่ะ ส้นกันตกน้ำแน่ละ ว่ายน้ำบ่เป็นทั้งสองนั่นน่ะ
มึงอย่ามาสุกหลังกูเด้
แค่สะกิด เอาจนได้ครับ เอาจนได้ แต้มที่สาม
ตัวน้อยจ้ะ
แต้มที่สามเลยนี่ ไส้เดือนเหลือนิดนึงค่ะ มันยังกินอีก แต้มที่สาม แต่ว่าแต้มแรกของการถ่ายคลิปครับพี่น้อง อาจจะเอาไปลาบมื้อแลงเนาะนางเนาะ ฟักลาบได้แล้วสามตัว ฮอดในบ้านนะพี่น้อง สามตัวนี่แหละ ผมกำลังว่าจะฟักครับ เฮ็ดลาบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมคั่วกัน ได้แหลกแล้วครับพี่น้อง ยังมุมเดียวนี่ครับ น้ำเดือดแล้วก็เอาปลาที่ฟักลงเลยพี่น้อง โอ้ หลายอยู่เด้ครับนี่ คือน้ำร้อนนี่ อันนี้ผมสิใส่เกลือกับน้ำปลาแดกครับ หัวมันบ่ได้ฟักครับ เอามาลวกไว้ยำ เอาไว้ทั้งข้างพอได้ยำครับพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง สุกแล้ว เดี๋ยวปิดไฟเด้อบัด ปิดไฟเลย บัดนี้ผักหอมที่ใส่กันนี่แหละครับ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีฝรั่งครับ หรือผักหอมเปรย์นะครับ แล้วก็สะระแหน่ แล้วก็ผักหอมกุ้งนะครับ ผักชีไทย ก็ซอยๆๆ ใส่กัน แล้วก็บักพริกข้าวคั่วครับ เอาง่ายๆ เด้อครับพี่น้อง เมนูง่ายดี ลาบ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เริ่มสิลาบแล้ว พร้อมแล้ว ปลาก็เย็นแล้ว นี่ครับก็มีชูรส พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาครับ แค่นี้ครับ ก็ปรุงเสร็จเลย ให้พรคนเลยนะครับ พริกป่น โอ้ ใส่หลายเผ็ดเด้อ เออ นั่นละ
ผงนัวใส่หลายเผ็ดบ่
เผ็ด <laughs> คันหลายโพด <laughs> ผงชูรสเนาะครับเนาะ
เอาไปว่าใส่หลาย
บ้านผมลาบปลาผมเฮียน ใส่อีกหน้อยหนึ่งก็ได้ เฮียนผมนี่จะบ่ใส่บักนาวครับ เพราะบางที่เพิ่นก็ใส่บักนาว น้ำปลาหยอดหน้อยหนึ่งก่อน เพราะว่ามีทั้งปลาแดกทั้งเกลือ ก็เอาผักลงไปเลยก็ได้ แค่นี้ได้อครับพี่น้อง แล้วแล้วเด้อนี่ เอาผักลงไปก็แม่นแล้ว หอมข้าวคั่วขึ้นมาเลย ใส่เบิดเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อ ตกปลาตะเพียนสามตัวก็แล้วข้าวคาบหนึ่งครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ตักใส่จานได้เลย เอามาชิมก่อน บ่ทันได้ชิมอยู่ นี่แต่ว่าเอาเลย เอาเลย หอยก็บ่ชิม เป็นจั่งใด
น้ำปลาจักหน่อย
โอเค คันพอ พอก็ตักใส่จานโลด นี่แหละครับ วิถีบ้านๆ เนาะครับเนาะ บ่มีหยังหลายครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ นี่แหละแนวกินกับครับ ต้มหน่อไม้ แล้วก็จะย่างบักลิ้นไหม้นะครับ กินกับในลาบปลาเหมือนครับ ข้าวแลงก็มีไก่บ้านย่างครับหอมๆ